สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Tom Story Car X Lifestyle นะครับเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์และขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ Ford นั่นเองนะครับ ซึ่งในปีนี้เองนะครับทาง Ford ได้ยกทัพขบวนรถกระบะพันแกร่งมามากมายหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น Raptor ที่อยู่ข้างๆทอมนี้นะครับรวมไปถึงรถรุ่นใหม่ที่เปิดตัวมานะครับไม่ว่าจะเป็น Ranger นะครับผม Stormtrak นะครับหรือว่า Everest Wildtrak นะครับแหมเรียกได้ว่ามากันแบบครบๆเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูหน่อยดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างของ Ford ในปีนี้ตามทอมไปลุยกันเลยครับ มาในฝั่งนี้นะครับในส่วนของ Ranger Stormtrak นะครับต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆครับนี่คือขั้นกว่านะครับของความเป็น Wildtrak ขึ้นไปอีกนะครับเราเห็นว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงในหลายจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของไฟด้านหน้าเราเห็นว่ามีไฟเพิ่มเข้ามาอีกบริเวณนี้อีก 3 ดวงนะครับเพิ่มความสว่างไปในส่วนของไฟสูงนะครับแล้วก็ที่สำคัญนี่นะครับเราเห็นว่าบริเวณนี้เขาจะใช้ความเป็นสีดำแบบ gloss นะ gloss black แบบนี้นะครับขยับมานะครับผมเราจะเห็นว่าบริเวณซุ้มของล้อเองนี่ครับเขาจะใช้เป็นสีดำทั้งหมดแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็เป็นสี gloss black แบบเดียวกับด้านหน้านะครับผมซึ่งจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเห็นถึงความแตกต่างระหว่าง Stormtrak กับ Wildtrak นะล้อที่ให้มาขนาด 20 ครับรวมไปถึงดีไซน์ที่เพิ่มเติมเข้ามาบริเวณนี้อันนี้ผมรู้สึกว่าเป็นดีไซน์ที่เก๋มากๆอันนี้ work มากๆครับขยับมาด้านข้างครับเราจะเห็นว่าด้านข้างก็จะเป็นสี gloss black เช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงบริเวณด้านบนจะมี rack หลังคามาให้นะครับเป็นอีกหนึ่งส่วนที่ถือว่าเป็น option ที่ใส่เข้ามาของตัว Stormtrak โดยที่ให้มาจากโรงงานเลยด้านข้างบริเวณนี้นะฮะโลโก้ Stormtrak ชัดเจนนะครับผมเรียกได้ว่าสวยงามดูลงตัวเลยทีเดียวนะขยับมาด้านหลังกันหน่อยดีกว่าครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมถือว่าเขาให้มาดีมากๆนะนั่นก็คือส่วนของ accessory ด้านหลังนะครับเราเห็นว่าเขามีชิ้นงานชิ้นนี้เพิ่มเติมเข้ามาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถเลื่อนขยับได้นะอันนี้ผมชอบมากๆเลยจริงๆเลื่อนขยับได้นะ คุณอยากจะปรับไปอยู่ในตำแหน่งไหนก็เลื่อนไปได้เลยนะครับทำให้ใช้งานได้ง่ายแล้วก็ดู practical มากขึ้นนะรวมไปถึงบริเวณนี้เขาก็มีที่เปิดปิดนะฮะแล้วก็หุ้มในส่วนของกระบะท้ายแบบนี้มาให้ด้วยนะอันนี้ผมชอบผมรู้สึกว่า ดูดีมากๆเลยเปิดออกมาปึ้งคุณผู้ชมดูดิ เห็นพื้นที่ในการเก็บมาจริงๆแล้วอ่ะถามว่าไม่มีได้ไหมก็ได้นะฮะ Stormtrak เนี่ยที่ออกมาเนี่ยผมมองว่าเป็นขั้นกว่าของ Wildtrak แต่ว่าใครที่ยังรู้สึกว่า อยากได้อุปกรณ์เสริมหรือว่าการใช้งานที่มันมีมากขึ้นกว่า Wildtrak เนี่ย Stormtrak น่าสนใจทีเดียวครับ โอเคอึ๊บ เข้ามาด้านในครับ จริงๆองค์ประกอบโดยรวมเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูแตกต่างมากนะครับกับรุ่นอื่นๆเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นการเสริมเพิ่มความหล่อและก็เพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเดินทางอย่างเช่นตัว rack ราวหลังคาหรือว่าอุปกรณ์เสริมด้านหลังนะครับแล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าเองเนี่ยนะครับก็มีการใช้สี gloss black อย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นดำเงาเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาทำให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นแล้วก็ติดคำว่า Stormtrak มาให้ทั้งด้านหน้าและก็รวมไปถึงเบาะผู้โดยสารและเบาะคนขับด้วยนะครับโดยรวมก็ถือว่าให้ความแตกต่างได้ในระดับหนึ่งครับแต่สิ่งที่ผมชอบอย่างที่บอกไปนะครับนั่นก็คือ accessory ทางด้านหลังนั่นเองนะครับที่เรียกได้ว่าปรับเปลี่ยนได้ใช้งานได้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นอุปกรณ์เหล่านี้ที่มาจากโรงงานเนี่ยมันก็ค่อนข้างมีคุณภาพที่ดีกว่าโดยที่เราไม่ต้องกังวลนะว่าใส่ไปปุ๊บเนี่ยมันจะพอดีไหมหรือว่ามันจะเข้ากับรถเราไหมเพราะทั้งหมดทั้งมวลที่ทาง Ford ใส่มาให้เนี่ยมันเรียกได้ว่าครบจบอยู่ในคันนี้อยู่แล้วนะครับใครที่สนใจก็ลองมาดูกันได้นะกับเจ้า Stormtrak คันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งคันดีกว่านะฮะกับ Ford Everest Wildtrak นะฮะที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งน้องใหม่ที่มาเพิ่มเติมกับความเป็นรถในสไตล์ PPV จาก Ford ครับไป ขยับมาตอนที่ฝั่งนี้ครับกับอีกหนึ่งคันที่มาเพิ่มเติมความสมบูรณ์กับความเป็น Everest นะครับผมอย่าง Everest Wildtrak ครับเรียกได้ว่าคันนี้ออกมาเนี่ยทำให้รถคันนี้ดูน่าสนใจและดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับเรียกได้ว่ามีการเสริมเติมหล่ออยู่หลายๆจุดเหมือนกันนะครับกระจังด้านหน้าเนี่ยก็จะมีปรับเปลี่ยนในบางส่วนนะครับสีที่ใช้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นโทนสีเดียวกับเจ้า Wildtrak ที่อยู่ในปิกอัพเลยก็ว่าได้เรียกได้ว่าส่งต่อ DNA กับความเป็น Wildtrak มาจากตัวปิกอัพเลยทีเดียวครับผมน่าสนใจเดียวนะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันหน่อยดีกว่ามา เจ้า Everest Wildtrak เนี่ยนะครับ เขาได้จับเจ้าตัว Everest ที่เป็นตัว Titanium Plus เนี่ยนะมาแต่งหน้าทาปากเพิ่มเติมครับเรียกได้ว่าใส่ความเป็น Wildtrak เข้าไปในตัว Everest เนี่ยทำให้รถคันนี้ดูมีเสน่ห์และดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับอุปกรณ์พื้นฐานต่างๆก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ใส่สีใส่ดีไซน์ใส่ texture ใส่พื้นผิวหรือว่าใส่ความรู้สึกของความเป็น Wildtrak เข้าไปนะครับทั้งอารมณ์ด้านในและก็ด้านนอกทำให้รถคันนี้มันจึงดูมีความแตกต่างมากขึ้นใครที่อยากได้ขั้นกว่าของความเป็น Everest เนี่ยตัวนี้น่าจะตอบโจทย์นั้นได้โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของสีด้วยสีนี้แหมใส่มาในคันนี้ผมบอกเลยว่ามันจะเด่นมากๆบนท้องถนนนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันหน่อยดีกว่าฮะตามมาเลยฮะ ว้าวโอเค พอเข้ามาปุ๊บ แน่นอนกลิ่นไอของความเป็น Wildtrak ครับ ไม่ว่าจะเป็น Stitching เดินด้ายสีเหลืองนะครับที่ Ford ใส่มาให้ในตัว Wildtrak ตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ทั้งในส่วนของเบาะเอง ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะ แล้วก็บริเวณของเบาะเนี่ยก็จะเขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าเป็น Wildtrak นะครับผมซึ่งสีของตัว Stitching ก็จะเป็นทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังเลยนะครับผม แล้วก็รวมไปถึงพวงมาลัยด้วยนะครับ เราจะเห็นว่าเขาจะเดินสีเหลืองทั้งหมดเลย เห็นไหมใครที่สนใจอยากจะได้ความเป็น Wildtrak ก็ลองมาดูตัวจริงกันได้นะ แต่ถามว่ามันมีความแตกต่างไปเลยสักทีเดียวไหม ผมก็ต้องบอกตรงนี้ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่การเสริมหล่อเท่านั้นนะครับผม แต่โดยรวมเนี่ยฟังก์ชันการทำงานก็เรียกได้ว่าถอดกันมากับเจ้า Titanium Plus เลยดีกว่านะ และนี่ก็คือ Ford Everest Wildtrak ครับ นอกจากในส่วนของรถปิกอัพกระบะพันแกร่งอย่าง Ford ที่นำมาให้เราได้สัมผัสกัน ไม่ว่าจะเป็น Stormtrak Wildtrak หรือว่ารวมไปถึง Everest Wildtrak เนี่ยนะครับผม คุณยังสามารถสัมผัสรถสปอร์ตอย่าง Ford Mustang ในบูธนี้ได้เหมือนกันเรียกได้ว่า Ford ยกกันมาแบบแน่น ๆ เต็ม ๆ เลย เอาเป็นว่าใครที่สนใจหรือใครเป็นแฟนของ Ford มาติดตามดูกันได้ มาดูตัวจริงกันได้นะครับ รับรองว่าถูกใจอย่างแน่นอนครับ วันนี้เวลาของ Tom Story Car X Lifestyle คงจะหมดลงแล้วนะครับพบกันได้ใหม่ EP หน้า วันนี้ทอมต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ